วันนี้เดี๋ยวเรามาล้างแอร์ไฮเออร์กันนะครับลูกค้าแจ้งว่าเปิด 16 องศาแล้วก็ ยังไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันเป็นอะไรนะครับ ก่อนอื่นก่อนเบื้องต้นก่อนที่เราจะเริ่มล้างแอร์นะครับ ช่างควรตรวจเช็คแอร์ก่อนนะครับว่าแอร์ใช้งานได้ไหมเปิดปิดด้วยรีโมทได้ไหมเปิดปิดนะครับด้วยรีโมทได้หรือเปล่า เช็คสวิง เช็คสวิงก่อนนะครับว่าสวิงทำงานปกติไหมก่อนที่จะเริ่มรื้อแอร์ของลูกค้านะครับ แล้วก็เช็คดู มีลมเย็นออกมาไหมอันนี้คือเช็คเบื้องต้นนะครับ มีลมเย็นออกมา คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้ว ครับเดี๋ยวเรามาถอดแอร์ไฮเออร์กันนะครับ ปิดแอร์ ครับ ปิดแอร์เสร็จปุ๊บเรารอให้บานสวิงเก็บให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไฮเออร์เขา cool down อยู่ประมาณสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาก็จะปิดตัวเองลง โอเค ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องเอาเบรกเกอร์ลง เราถอดไฮเออร์กัน ดูซิว่าแอร์ไฮเออร์ถอดยังไง ถอดน็อต ที่ temp ชุด control นะครับชุดรับสัญญาณรีโมทนะครับ ตัวชุดรับสัญญาณรีโมทนะครับ
อันนี้แบ่งกันนะคะ
โอเค ถอดสายสัญญาณเซ็นเซอร์ น็อตนะครับ น็อตแนวฝาบนนะครับถอดด้วย ถอดตัวกรองอากาศออกนะครับ อันนี้จะมีน็อตซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ บานสวิงตรงนี้ต้องค่อยๆหมุนนะครับอย่าหมุนแรงเดี๋ยวเฟืองหักนะครับ เช็คแล้วเช็ค ฝานี้จะเป็นฝาซ่อนน็อตนะครับ งัดออกก่อน จะมีทั้งหมด3จุด